ประวัติวรรณคดีสมัยรัชกาลที่ห้า
พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ประสูติเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ทรงพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัฏว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณบดินทรเทพยมหามกุฏ บุรุษรัตนราชรวิวงศ์ วรุตพงศ์บริพัตร สิริวัฒนราชกุมาร ทรงได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรม มีพระนามกรมว่า กรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ หลังจากทรงผนวชเป็นสามเณร ทรงได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธย ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ
เสด็จสวรรคต ในบั้นปลายพระชนม์ชีพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยไม่สมบูรณ์นัก หลังจากเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองแล้ว พระอาการก็ค่อยทรุดลงเป็นลำดับ และเสด็จสวรรคตด้วยโรคพระวักกะพิการ เมื่อเวลาสองยามสี่สิบห้านาที ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริพระชนมายุ แปด ห้าสิบแปด พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี ทรงมีพระราชโอรสพระราชธิดารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด พระองค์ ด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อไพร่ฟ้าประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้มาตลอดรัชกาลอันยาวนาน ประชาชนจึงพร้อมใจกันถวายพระบรมราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช อันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน และถือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันปิยมหาราชจนตราบเท่าทุกวันนี้ กวีและวรรณคดีสมัยรัชกาลที่ห้า กวี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วรรณคดี หนึ่ง พระราชพิธีสิบสองเดือน สอง ไกลบ้าน สาม เงาะป่า สี่ ลิลิตนิทราราชาคริสต์ ห้า ประชุมโคลงสุภาษิต หก โคลงอธิบายภาพรามเกียรติ์ เจ็ด กาพย์เห่เรือ แปด พระราชวิจารณ์ กวี พระยาศรีสุนทรโวหาร วรรณคดี หนึ่ง แบบเรียนภาษาไทย สอง คำฉันท์กล่อมช้าง สาม คำนมัสการคุณานุคุณ สี่ พรรณพฤกษาและสัตวาภิธาน กวี เทียนวรรณ วรรณคดี ตุลวิภาคและสิริพจนวิภาค กวี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร วรรณคดี หนึ่ง ลิลิตสรรเสริญพระบารมี สอง สนุกนึก สาม ขุนช้างขุนแผนตอนพระไวยไปตีเมืองเชียงใหม่ สี่ ฉันท์ชมธารพลิ้ว กวี กุหลาบ ติสนานนท์ วรรณคดี สยามประเภท กวี หลวงธรรมาภิมณฑ์ วรรณคดี เวนิสวาณิชคำฉันท์ สอง ประชุมลำนำ สาม กดาหกคำฉันท์ สี่ เพชรมงกุฎคำฉันท์ ห้า สิทธิศิลป์คำฉันท์ หก ธาดามณีศรีสุพิน เจ็ด โคลงนิราศวัดรวก แปด ฉันท์ดุษฎีสังเวยกล่อมช้างเผือก พระเศวตวชิรพาหะ กวี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ วรรณคดี บทละครเรื่องสาวเครือฟ้า สอง บทละครพงศาวดารเรื่องพันท้ายนรสิงห์ สาม บทละครเรื่องพระลอ สี่ บทละครพงศาวดารเรื่องพระยารามเดโช ห้า บทละครร้องเรื่องพระเจ้าสีปอมิน หก บทละครเรื่องไกรทอง เจ็ด บทเสภารำเรื่องพระอาลัสนำ แปด รุไบยาต เก้า นรางกุโรวาท สิบ เรื่องสั้นสร้อยคำที่หายไป สิบเอ็ด กลอนสุภาพเรื่องอาหรับราตรี สิบสอง กลอนสุภาพเรื่องลูกอินทร์ สิบสาม โคลงสุภาพอุทยานยวนถวิล สิบสี่ นิราศนราธิป สิบห้า นิราศไทรโยค สิบหก จดหมายเหตุลาลูแบร์ สิบเจ็ด ตำนานพระแท่นนมังคศิลาบาท สิบแปด คำเริงสดุดีศรีไทยนักรบ สิบเก้า พระราชพงศาวดารพม่า ยี่สิบ เฉลิมพระเกียรติกษัตริย์คำฉันท์ ยี่สิบเอ็ด โคลงลิลิตสุภาพตำรับพระบรมราชาภิเษกสัปดนราชมหาจักรีวงศ์ ยี่สิบสอง ลิลิตมหามกุฏราชคุณานุสรณ์ กวี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัตรวงศ์ วรรณคดี หนึ่ง บทละครดึกดำบรรพ์ มีดังนี้ เรื่องอิเหนา เรื่องสังข์ทอง เรื่องคาวี เรื่องรามเกียรติ์ เรื่องอุณรุท เรื่องสังศิลปชัย เรื่องพระมณีพิชัย เรื่องกรุงพาลชมทวีป สอง สารสมเด็จ สาม กาพย์เห่เรือ และนักกวีอีกหลายท่าน แต่งร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก
ตัวอย่างวรรณคดี ชื่อเรื่องเงาะป่า ผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จุดประสงค์ บทละครเรื่องเงาะป่านี้ แม้จะมีรูปแบบของกลอนบทละคร แม้ก็มิได้มีพระประสงค์เพื่อใช้เล่นละครแต่อย่างใด หากแต่ทรงแต่งขึ้นเพื่อเป็นที่ผ่อนคลายและสำราญพระทัย ประเภท เป็นบทละคร คำประพันธ์ เป็นกลอนบทละคร ความยาวอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บทกลอน ปีที่แต่ง ทรงแต่งแล้วเสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หากนับตามปัจจุบัน เป็นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แล้ว แล้วได้แก้ไขอีกบ้างเล็กน้อยเมื่อทรงมีเวลา และได้ทรงพระราชนิพนธ์คำนำ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ในปีเดียวกัน แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตีพิมพ์ เผยแพร่ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลักษณะคำประพันธ์ บทละครเรื่องเงาะป่านี้แต่งด้วยกลอนบทละคร ตลอดทั้งเรื่อง มีการบอกเพลงกำกับไว้ด้วย ทรงใช้ภาษาอย่างเรียบง่ายแต่มีความไพเราะ ไม่มีศัพท์สูงๆที่เข้าใจยากอย่างวรรณคดีทั่วไป ทว่าได้ทรงสอดแทรกคำศัพท์ภาษากอยหรือซาไกไว้โดยตลอด อย่างไรก็ตาม ก่อนถึงเนื้อเรื่อง มีบัญชีศัพท์ภาษากอยใส่ไว้ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถพลิกมาเปิดหาความหมายของคำศัพท์เหล่านั้นได้โดยสะดวก แต่แม้ผู้อ่านจะไม่ได้ย้อนกลับมาเปิดศัพท์ ก็คงอ่านได้รู้เรื่องโดยไม่ยาก เพราะมักทรงใช้คำศัพท์ภาษากอยควบคู่กับภาษาไทย ทำให้สามารถเดาความหมายภาษากอยได้ คำศัพท์ภาษากอยนี้ เดิมนั้นพระราชสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเก็บมาจากเงาะป่าคนหนึ่งชื่อคนัง ที่ทรงนำไปเลี้ยง ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในคำนำว่า ส่วนศัพท์ภาษากอยไล่เลียงจากอ้ายคนังทั้งนั้น แต่ไม่ใช่ไล่เลียงขึ้นสำหรับหนังสือนี้ ได้ชำระกันแต่แรกมา เพื่อจะอยากรู้รูปภาษาว่ามันเป็นอย่างไร แต่คำให้การนั้นได้มากแต่เรื่องนกหนูต้นหมากรากไม้ เพราะมันยังเป็นเด็ก บางทีผู้อ่านจะเหนื่อยหน่าย ด้วยคำที่ไม่เข้าใจมีมาก จึงได้จดคำแปลศัพท์ติดไว้ในสมุดเล่มนี้ด้วย เนื้อเรื่องย่อ เป็นนิยายรักสามเส้าเรื่องราวของหนึ่งหญิงสองชายชาวป่า ตอนเริ่มต้นกล่าวว่าได้เค้าเรื่องจากคำบอกเล่าของ ยายละมุด หญิงเฒ่าชาวเงาะเมืองพัทลุง แล้วดำเนินเรื่องว่าคะนังเงาะชาวพัทลุงกำพร้าพ่อแม่ อยู่กับพี่ชายชื่อแค วันหนึ่งคะนังชวนเพื่อนชื่อไม้ไผ่ไปเที่ยวป่า พบสมพลาเงาะหนุ่ม ล่ำสันแข็งแรง เก่งในทางใช้ลูกดอก สมพลาหลงรักลำหับ พี่สาวไม้ไผ่ ลำหับเป็นคู่หมั้นของฮะเนา สมพลาได้พบไม้ไผ่ก็ดีใจ สอนวิธีเป่าลูกดอก ให้ไม้ไผ่และคะนัง สมพลาเผยความในใจที่มีต่อลำหับ ให้ไม้ไผ่ฟัง ไม้ไผ่เต็มใจช่วย ออกอุบายให้สมพลาได้พบกับลำหับ ลำหับยินดีรับรักสมพลา พอถึงวันแต่งงานของฮะเนากับลำหับ ไม้ไผ่กับคะนังได้ช่วยสมพลาพาลำหับหนี ฮะเนากับรำแก้ว พี่ชายออกติดตาม สมพลานำลำหับไปซ่อนไว้ในถ้ำแล้วออกไปหาอาหาร พบฮะเนาเข้าเกิดต่อสู้กัน รำแก้วเข้าช่วยน้องชายใช้ลูกดอกเป่าถูกสมพลา ลำหับเห็นสมพลาหายไป จึงออกตามหา พบสมพลาขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เสียใจฆ่าตัวตายตาม ฮะเนาได้เห็นความรักอันเด็ดเดี่ยวของสมพลากับลำหับ รู้ตัวว่าเป็นเหตุให้ทั้งสองต้องเสียชีวิต จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายตามไปด้วย เรื่องจบลงตอนเมืองสงขลาสั่งให้กรมการเมืองพัทลุงหาเงาะหน้าตาดีๆส่งไปถวาย กรมการเมืองพัทลุงได้คะนังมา จัดให้มีการรับขวัญและมีการฉลองต้อนรับคะนัง ตัวอย่างคำประพันธ์ กระทรวงศึกษาธิการคัดบทนี้มาไว้ในแบบเรียนภาษาไทยให้นักเรียนได้เรียนด้วย นอกจากนี้เหม เวชกร ยังได้นำพระราชนิพนธ์เรื่องเงาะป่ามาเขียนเป็นนิทานภาพ ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาพเอาไว้ และในชั้นหลังยังมีภาพยนตร์ไทยเรื่องเงาะป่าที่เขียนบทขึ้นตามพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ด้วย บทละครเรื่องนี้นอกจากจะใช้เป็นบทสำหรับเล่นละครได้ดีแล้ว ยังมีคุณค่าทางวรรณคดีและวัฒนธรรมของพวกเงาะ ในทางวรรณคดีประกอบด้วย บทชมธรรมชาติ บทรัก บทแค้น บทโศก บทขบขัน และคติธรรม การใช้ถ้อยคำสำนวนง่ายๆ สละสลวย มีรสสัมผัส เป็นภาพพจน์และมีอุปมาอุปไมยแยบคายมากมาย ในทางวัฒนธรรม นับเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยที่กล่าวถึงวัฒนธรรมของพวกเงาะ เช่น ภาษา การแต่งกาย ความเป็นอยู่ ประเพณี ความเชื่อ การทำมาหากิน เป็นต้น นอกจากนี้ยังให้แง่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความไม่แน่นอนของสิ่งธรรมดาในโลก ความรักพิสูจน์ได้ด้วยการเสียสละ อาฆาตพยาบาทเป็นสิ่งไม่ควรประพฤติ เป็นต้น สมาชิกในกลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง นายนนทพัทธิ์ ใจห้าว ม หกทับสี่ เลขที่หก และ สอง นายรัฐภูมิ สุวรรณมณี ม หกทับสี่ เลขที่สิบ